อันเนริส มิเชล เกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน คริสตศักราช 1952 ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในแคว้นบาวาเรีย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเยอรมนี อันเนริสเป็นลูกคนที่สองของโจเซฟกับอันนามิเชล และพี่น้องอีก4คนของเธอล้วนเป็นแต่ผู้หญิง แต่ในปัจจุบันมีเพียง3คนเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ ตามประวัติบอกว่าโจเซฟกับอันนาเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดขนาดหนัก ตัวโจเซฟเองเคยคิดที่จะศึกษาบทเรียนเป็นพระ นอกจากนั้นพี่น้องผู้หญิงของเขาทั้งหมดก็อุทิศตัวให้กับศาสนา ดำรงตนเป็นนางชี รวมแล้วถึง3คนด้วยกัน จุดเริ่มต้นอันจะนำไปสู่จุดจบที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานของอันเนริส เกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1968 ขณะที่เธออายุได้ 16 ปี เบื้องต้นหญิงสาวเกิดอาการสั่นอย่างรุนแรงเป็นครั้งคราว พ่อแม่ของเธอตัดสินใจพึ่งพาการแพทย์สมัยใหม่ในระยะแรก ผลการวินิจฉัยบ่งชี้ว่าเธอเป็นโรคลมบ้าหมูชนิดร้ายแรง หมอจ่ายยาให้แต่อาการของเธอก็ไม่ดีขึ้นเลย ตลอด 5 ปีหลังจากนั้น คือการเดินเข้าเดินออกคลินิกต่างๆเป็นว่าเล่น ยาขนานแล้วขนานเล่าถูกสั่งจ่ายให้แก่อันเนริส ยาบางตัวได้รับการวิเคราะห์ภายหลังจากเธอเสียชีวิตว่าก่อให้เกิดผลข้างเคียงร้ายแรงต่อร่างกาย แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ยาทุกขนานเหมือนกันหมดตรงที่ว่าไม่สามารถช่วยให้หญิงสาวหายจากอาการชักของเธอได้เลย การแพทย์แผนปัจจุบันที่ล้มเหลว บวกกับความเชื่อทางศาสนาที่เคร่งครัดอยู่แล้ว ส่งผลให้อันเนริสเริ่มเชื่อว่าตนเองถูกภูตผีปีศาจเข้าสิง เธอบอกใครๆว่าเธอเห็นใบหน้าของปีศาจร้ายอยู่รายรอบตัวเธอ และเธอได้ยินเสียงสาปแช่งของพวกมัน นอกจากนั้นเธอยังแสดงอาการแปลกๆอีกหลายอย่าง เช่นครั้งหนึ่ง ระหว่างเดินทางแสวงบุญ หญิงชราคนหนึ่งซึ่งร่วมเดินทางมาด้วย บอกว่าเธอเห็นอันเนลิสหลบเลี่ยงที่จะเดินผ่านรูปพระเยซู ปฏิเสธที่จะดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์ อีกทั้งเธอยังได้กลิ่นผีชั่วออกมาจากร่างของอันเนลิส แน่นอนว่าทั้งหมดนั้นทำให้โจเซฟและอันนาซึ่งพร้อมที่จะเชื่ออยู่แล้ว ยิ่งมั่นใจว่าลูกสาวถูกผีเข้าสิงอย่างแน่นอน ทั้งคู่จึงไม่รอช้า แสดงความจำนงต่อบาทหลวงประจำโบสถ์ในหมู่บ้าน ขอให้ประกอบพิธีไล่ผีให้กับอันเนริสทันที ในระหว่างนั้น พฤติกรรมของอันเนริสยิ่งแปลกประหลาดและหนักข้อ เธอเริ่มด่าทอ ทุบตีและจิกกัดสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ปฏิเสธที่จะกินอาหาร แต่หันไปยังชีพด้วยการบริโภคแมลงวัน แมงมุม ถ่านหิน ดื่มปัสสาวะตัวเองแทนน้ำสะอาด ฉีกทึ้งเสื้อผ้าตนเองเป็นว่าเล่น เห่าหอนราวกับเป็นสุนัข กรีดร้องไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนานนับชั่วโมง นอกจากนั้น ในช่วงที่เธอได้สติสัมปชัญญะกลับคืนมา อันเนริสก็ตกอยู่ในภาวะหดหู่ ซึมเศร้าอย่างรุนแรง บางครั้งบางหนเธอคิดที่จะฆ่าตัวตายไปเสียให้พ้นๆ สถานการณ์ที่นานวันก็ยิ่งแย่ ส่งผลให้คำร้องขอประกอบพิธีไล่ผีครั้งที่3ได้รับอนุญาต พิธีไล่ผีครั้งแรก เริ่มขึ้นในเดือนกันยายน คริสตศักราช 1975 มีบาทหลวงเอิร์สอัน และหลวงพ่ออาโนเรน เป็นผู้ประกอบพิธีตามกำหนด และพิธีการไล่ผีนี้จะต้องทำกันสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ครั้งหนึ่งใช้เวลาร่วม 4 ชั่วโมง เหตุการณ์ในระหว่างประกอบพิธีนั้นแทบไม่ต่างอะไรจากที่ผู้ชมเห็นในหนังเรื่อง The Exorcist อันเนริสดิ้นทุรนทุรายสุดแรงเกิด เรี่ยวแรงของเธอเพิ่มพูนมหาศาลถึงขั้นต้องใช้ผู้ชายแข็งแรงถึง3คนช่วยจับจึงจะสามารถเอาเธออยู่ และบางครั้งบางคราวถึงกับต้องเอาโซ่ล่ามเธอไว้ กล่าวกันว่าหลังพิธีไล่ผีไม่นานนัก อาการของอันเนริสก็ทุเลาขึ้นอย่างน่าประหลาด เธอสามารถกลับเข้ามาเรียนได้ หรือจะไปโบสถ์ก็ยังไหว อย่างไรก็ตาม อันเนริสก็ดีขึ้นเพียงชั่วระยะสั้นๆเท่านั้น หลังจากนั้นอาการของเธอก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีก และยังต้องเข้ารับการไล่ผีอย่างต่อเนื่อง กรรมวิธีที่รุนแรงของพิธีกรรม เริ่มจะสร้างความบอบช้ำแก่ร่างกายของอันเนริส อาการเกร็งจนไม่สามารถขยับเขยื้อน หรือจู่ๆก็เป็นลมล้มพับหมดสติไป เริ่มเกิดขึ้นกับเธอถี่ขึ้น การปฏิเสธที่จะรับอาหารกลับมาอีกครั้ง ซ้ำเธอยังบังคับให้ตนเองถ่ายท้องอยู่บ่อยๆ โดยให้เหตุผลว่านั่นเป็นหนทางหนึ่งที่จะกำจัดปีศาจออกจากร่างกาย น้ำหนักของเธอลดวูบ ร่างกายผ่ายผอม ดูเผินๆไม่ต่างจากโครงกระดูก ปลายเดือนมิถุนายน คริสตศักราช 1976 ผลจากการเข้าพิธีไล่ผีอย่างเข้มข้น ประกอบกับร่างกายที่อ่อนแอจากการขาดน้ำและอาหาร ก็ทำให้อันเนลิสล้มป่วยด้วยโรคปอดบวม ไข้ขึ้นสูง จนเธอไม่อาจกระดิกไปทำอะไรได้ กระนั้นก็ตาม พิธีไล่ผีก็ยังคงดำเนินต่อไป การประกอบพิธีในวันที่ 30 มิถุนายน พ่อและแม่ของเธอถึงกับต้องพยุงช่วยเธอ ไม่เช่นนั้น ลูกสาวคงไม่อาจผ่านพ้นมันไปจนตลอดรอดฝั่ง อย่างไรก็ตาม นั่นก็เป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายของอันเนริส เพราะเช้าวันถัดมา เมื่อโจเซฟกับอันนาแวะเข้ามาดูอาการของลูกสาวตามปกติ ก็พบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว รวมเบ็ดเสร็จภายในระยะเวลาราว 10 เดือน อันเนริสต้องเข้าพิธีไล่ผีถึง 67 ครั้ง เล่ากันว่าประโยคสุดท้ายที่อันเนริสพูดกับแม่ของเธอในคืนก่อนหน้านั้นก็คือ แม่ หนูกลัว